บรรยากาศยามเช้าของนัดตลาดนัดเช้าวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2568จ้าพี่น้องเพิ่นสิว่าให้ร้านอื่นได้ขายนี่บ่เฮือเบิ่งคนหนุ่มซื้อดี <laughs> ดี ขายดีคักดีแท้อาหารทะเลเจ้านี้สดนะจ้าพี่น้องเพิ่นจะมาขายอยู่ตลาดนัดเช้าทุกวันที่ 11 ประจำเลยจ้าของทุกเดือนเลย วันนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่กับทีมงานของป๋าฉลองชัยกับเสียหมื่นมิวสิกจ้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศร้านเรา อุ้ยจะเป็นคักจะเป็นแหน่สะออนเนาะเขาเจ้าได้เงินแม่เบิ่งแหน่ยิงยางยิงยางอยู่ทางพุ่นก็ได้มื้อนี้เพิ่นได้กุ้งสดมานะจ้าพี่น้องหรือว่าปลาหมึก เป็นปลาทูเป็นดักแด้ทางพุ่นสุดๆนั่นเป็นไก่จ้าไก่ก็มีมื้อนี้เพิ่นได้มา พุ่นน่ะแม่แล้วเลือกเอาเลยตอนนี้โลละ200 บาทจ้า
เลือกร่วมกันได้เลย
เลือกร่วมกันได้เลยจ้าพี่น้องเจ้าของแล้วบอกว่าเลือกร่วมกันได้เลยนี่เจ้าของร้านเพิ่น อีหล่าผู้สาวซ้ำน้อยนี่ทาดีคัก <laughs> ว่าจะขายกองจ้าพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเพิ่นขายดีดี ถ้าไปขายอยู่นัดใดแน่นี่ล่ะ ไปสุนัดเลยบ่กับทีมงานนี่
แม่จ้ะ
เพิ่นสิไปขายทุกนัดได้อจ้าพี่น้องเห็นน้องเล่าอยู่ใส่ซื้ออุดหนุนซอยเล่าเด้อเพราะว่าปลาหมึกกุ้งเล่านี่สดตะนายเลยจ้าพี่น้องเพิ่นสิเอามามือต่อมือจ้า คุณน่ะเทลงแล้ว เทออกให้เลือกเลยบ่ได้กักของจ้าพี่น้องของมีเท่าไรไม่เทออกมาเลยบ่ได้ว่ากักของไว้จ้าพี่น้องมีแต่ของสดๆเลย
สดแม่สวยพ่อ
สดงามกุ้งมือนี่ เลือกตามสบายเฮา ปานว่าแจกฟรีไว้ร้านนี้ <laughs> ผู้ใดมากกะแว่กะแว่จ้าพี่น้อง <laughs> บ่ขาดจักเทียนะจ้าเพิ่นจะมาขายอยู่นี่ประจำเลย บ่ขาดขาดบ่ได้เพราะว่าลูกค้าเพิ่นหลาย ลูกค้าหลายแห้ง จักหน่อยคนก็ย่างเข้ามาอีก พุ่นน่ะแม่แล้วเลือก
เอาเป็น 120 เลยเนาะเอาเลยเดี๋ยว
100ก็ขายจ้าพี่น้องเป็นโลก็ขาย100ก็ขายขายหมดว่าแต่ได้เงินแม่ค้าน้อยแล้วว่า <laughs> สาวสอนพารอมาย่ำไหนมาไทยน้องละลานนี่แหละจ้าพี่น้องออนซ่อนว่าเพิ่นขายดีแห้งไหลาย
ได้ละ
พุ่นแม่ละได้แล้วพุ่น
รวมกันแบบ
ยายฝากไว้ก่อนเด้อ
ได้ค่ะใส่เป็นโลเลยนะแม่ยาย
1 กิโล1 กิโลพอดีจ้าพี่น้อง
มีการฝากไว้ก่อน
ร่วมได้แม่เพิ่นบอกว่าร่วมกันได้เลย สาวสอนพารอขายกุ้งซอยอีหลากันร่วมกันได้เลย ตัวน้อยตัวใหญ่หยิบใส่เลยแม่กุ้งมาใหม่ๆสดๆ
ใส่ไว้ได้ตาม
ตลาดนี้เพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่1 โมงขึ้นไปนะจ้าพี่น้องจนว่าฮอดเวลาประมาณบ่ายโมงนะจ้าตลาดนี้เพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่1 โมงเช้าขึ้นไปจนว่าฮอดบ่ายโมงคนจังจะเหมือจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นตลาดใหญ่เนาะตลาดอำเภอ มัญจาคีรีเฮานี่ทุกวันที่ 11 ของทุกเดือนนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาขายหลายคนอยู่เด้มื้อนี้1 2 3 4คนจ้าพี่น้องขาย4คน แม่ค่ะ ทั้งแจกทั้งแถม พุ่นเมืองสาวสอนพาเราสิยืนพุ่นข้างในคนเฮงไหล ทางในนำเข้าไปทางในก็สิเป็นพวกเสื้อผ้าหน้าแพร่จ้าพี่น้องแต่ว่าส่วน ฝั่งทางนอกนี่สิเป็นพวกของอยากของกินของคลอเคเล ของกินเล่นของกินกับข้าวจ้าส่วนด้านนี้ หอมแดงกระเทียมฟังทางพุ่น คนกำลังเริ่มเข้ามาจ้า ตอนนี้สาวสอนพาพี่น้องรอเป็นเวลา4 โมงจ้าพี่น้อง4เกือบจะ4 โมงแล้วเด้อ อันประมาณ4 โมงเช้าแล้วเพราะว่าแดดแห้งไหล แดดคักแดดเนี่ย ผู้ใดอยากเข้ามาค่ะมาขายก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางช่องสาวสอนพาเลาะคุณน่ะคนเบิ่ง ป๊าด คักหลายคนเบิ่งเนี่ย ลังวืนๆเข้ามาอยู่คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะด้วยจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าสิได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่งให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้องฟังทางผุ่นเพิ่นขายไก่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าเนาะ